Talk Buster Review กับหมู่บ้านโคกะโหลกครับ วันนี้อยู่กับซิวากับอุ้ง <laughs> คลิปนี้สนับสนุนโดย
สดใหม่
Catzy Studio ครับ สถาบันสอนเต้น สอนร้องเพลง สอนพูด ที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมานะครับฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับใครสนใจก็คลิกลิงก์ได้เลย
ครับ อืม
เอามาวันนี้รีวิวหมู่บ้านโคกะโหลกเนื่องจากว่าเราได้ไปดูกันมา
สดใหม่มาก
สดใหม่มาก
เฮ้ยผมต้องขออนุญาตพูดเปิดหัวก่อนเลยว่า เรื่องนี้ผมถอดสมองไปดูมาก แต่มันตลกเว้ย
มันสนุกมันสนุก
<laughs> มันสนุก
มันสนุก
มันสนุกไม่ได้อวยนะแต่มันสนุกจริงมันสนุกจริงมันเป็น <coughs> ต้องขอชมทางคุณพจน์อานนท์มากที่ เอาคนที่เป็นกระแสในช่วงนั้นน่ะ
อ่ะ
มาอยู่ในเรื่องซึ่งมันเป็น เป็น nature ของเขาอยู่แล้วแต่พอมันเป็นเรื่องเนี้ยพอมันอยู่ในกระแสคนที่เขาติดตามอยู่แล้วทั้งในการโหนกระแสทั้งใน
อ่า
อินฟลูเอนเซอร์คนที่มีกระแสในโลกโซเชียลเอามาเล่นในหนังเฮ้ยทำไมมันดูลงตัวแท้แล้วอีกคนหนึ่งที่คุณต้องเห็นอยู่แล้วอ่ะพี่ป๋อง
อ่า พี่ป๋อง
แม่งตลกมาก
คือต้องเอาพูดข้อดีก่อนแล้วกันเนาะหมู่บ้านเอาพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนมันเป็นยังไง
เออ อ่ะ
เนื้อเรื่องในหมู่บ้านโคกะโหลกเนี่ย <coughs> มันจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึง มันไปบ้านร้างเพื่อไปโคกะโหลกกัน
อ่า ไปโคกะโหลก
จากนั้นคนหาย
เออ
พอคนหายปุ๊บก็เลยต้องมาตามหาไอ้คนที่มันหายกันที่หมู่บ้านร้างนี่แหละ
แล้วหมู่บ้านก็ชื่อหมู่บ้านโคกะโหลกเนี่ยนะเออ
โคกะโหลก เพราะมันไปโคกะโหลกกันแค่นั้นเองเนื้อเรื่องมีแค่นี้ ซึ่งไอ้คำว่าโคกะโหลกมันมาจากเรื่องเล่าใน The Shock แค่คำเดียวโคกะโหลก
เออ เฮ้ยพูดได้เหรอ
โคกะโหลกครับ
พูดได้เหรอครับ
คือคำว่าโคกะโหลกคำเดียวอ่ะผมต้องยอมจริงๆนะว่า
เออ
พี่พจน์อานนท์อ่ะ แม่งอัจฉริยะว่ะ
เก่งนะ
แม่งสามารถเอาคำว่าโคกะโหลกเอามาทำเป็นหนังเรื่องยาวได้ขนาดนี้
อืม
มาทำเป็นหนังเรื่องยาวได้ขนาดนี้แล้วก็อะไรที่ feel หนังอ่ะจริงๆก็มันคือหนังผีเว้ย
อืม
มันคือหนังผีที่อาจจะไม่ได้มีความตุ้งแช่หรอก
มีโอ้น้อยมากแทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลย
มัน ไม่มีมัน ไม่มีความตุ้งแช่
เออไม่มีเลย
แต่ว่าถ้าสมมุติตัดเอาความ comedy ออกนะ เอาแค่เรื่อง costume นะ
เออ
costume การออกแบบงานศิลป์นะแล้วก็เอา sound effect นะ สามอย่างนี้เนี่ย ผสมเอามาวางนะ มันคือหนังผีดีๆเรื่องนึงเลย
เออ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 ใช่ใช่ใช่
มันคือหนังผีดีๆเรื่องนึงเลยเพียงแต่ว่าพอ้เอาความ
โอ
comedy เข้ามาใส่อ่ะมันก็เลยทำให้ตัวหนังมันดูง่ายมากขึ้น
อืม
ด้วยความที่แกหยิบนำเอาไวรัลเนาะ
อ่า
ไว รัลจากข่าวอ่ะเอา
จากข่าว
ไวรัลจากโซเชียลแต่ส่วนใหญ่จะเป็นจากโหนกระแสจากข่าวเนี่ย
อืม อืมใช่
เอามาใส่ในเรื่อง
ใช่
มันเลยทำให้โครงเรื่องอ่ะมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสมประกอบหรอก
อ่ะ
แต่อีความไม่สมประกอบนั้นน่ะแกก็แซวของแกเองเข้าไปข้างในในระหว่างนั้นเจออะไรก็แซว
เออ แล้วมันดูเรียวอ่ะ
แซวแซว มันเร็วสิมันไม่มีบทว่าไม่มีบทมันน่าจะมีแค่นั้นแหละ
เออ มันไหลไปแบบเฮ้ยแต่มันดูลงตัวไง
เออ ใช่มันดูลงตัวแกน่ะไม่ได้ใส่แกคือเรารู้อยู่แล้วว่าสไตล์พี่พจน์อานนท์น่ะเราเห็นจากสัมภาษณ์แล้วว่าแกไม่ได้มีบทหรอกแกมีแค่
อืม
dialogue คร่าวๆอ่ะเอ้ยช็อตเนี้ยซีนเนี้ยไอ้อย่างนี้นะ เราเล่นกันไอ้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อืมอืม
พอทำออกมาปุ๊บ เออเฮ้ยทุกอย่างพอมาผสมกันมาปั่นรวมกันเฮ้ยลงตัวเฉยเลย
มันลงตัว ลงตัว
มันจะเกี่ยวข้องกับ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดเนี่ยชื่อว่าพี
พี่ยัน่
ยัน
พี่ยันไม่ใช่ยักษ์นะยันแต่งตัวแบบเดียวกันกับพี่ยักษ์ในธี่หยดเลย
จะ ยัน เขาเป็นพี่น้อง3คนคือพี่แจ๊ดมียูโรแล้วก็น้องคนเล็กผมจำชื่อนักแสดงเขาไม่ได้แล้ว
อ่า อ่า
พี่แจ๊ดเนี่ยเล่นเป็นพี่ยัน ยูโรเนี่ยเล่นเป็นเกต
อืมไอ้เก็ต
อย่าไปผวนนะครับยันกับเกตอย่าไปผวนนะครับแล้วก็ไอ้ไม้ ยันเกตไม้
เออ
อย่าผวนนะครับ
ยันเก็ตไหม
<laughs> ยันเกตไม้
แม่งเข้าใจตั้งชื่อมากเลยพอดูไปดูจบปั๊บทำไมชื่อมันแปลกๆวะอ๋อ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออาจแต่ยังไม่กล้าพูดนะอาจจะยังนะอาจจะยังนะก่อนเออ
อ๋อ คือไม่
ยันพี่ชายคนกลางชื่อเก็ต
ยัน เกต คนเล็กไม้
ไอ้ไมค์
ยันเกตไม้
เออ เออยันเก็ตไหม
ไอ้คือผมอะเอะใจตั้งแต่แรกแล้วผมเอะใจตั้งแต่แรกแล้วว่ายันกับเกตเป็นพี่น้องกันเหรออ๋อยันเกตยันเกตพอมันเริ่มย้ำยันเกตยันเกตยันเกต อีผีในเรื่องอะ เสือกแซวเองเลยมึงไปยันเกตกันที่อื่น
<laughs> ไอ้ยิงตอกย้ำเลย
เออคือโอ้โห ผมชอบความแซวแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ <laughs> เกินคาดดี
แล้วถ้าคุณดูเรื่องนี้นะ แล้วคุณดูหนังไทยมาก่อนหน้าเนี้ยคุณจะรู้ว่าองค์ประกอบมันมาจากหนังหลายๆเรื่อง
อ่าใช่
เออแล้วโอ้โหฉากบางฉากแทบจะก๊อปมันเลยเว้ยแต่มันเป็นเหมือนการ
เออ
เอามาทำในฉากที่หนังเรื่องนั้นอ่ะมันขาดหายไป
เออ เออ
แล้วมันพอมันทำเสร็จเอามันลงตัวในแบบของบงไอ้โคกะโหลกเฉยเลย
เออครูกะปิอย่างเงี้ยครูกะปิมาพี่หน่วงพี่หน่วงพี่หนุ่มมา
พี่หน่วงพี่หน่วง
พี่หนุ่มมาพี่หนุ่มมาปุ๊บมาคู่กับนายแก้ว <laughs> นายแก้วไปเล่นนายแก้วไปเล่นหนังไป
เออ
ไม่ต้องไปทนายแล้วเล่นหนังไป
เออแล้วแต่นายแก้วแม่งแบบใส่ชุด costume มาแบบเอ้าเฮ้ย แกจะไปล่าอสูรเหรอ
แล้วแกก็แซวกันเองอ่ะแกก็แซวกันเองว่า แก้ว ครูแก้ว ครูแก้วแต่งชุดอะไรมาเนี่ยจะไปล่าอสูรเหรอ
เออ จริง
เอาดาบมาด้วยมันไม่ใช่ดาบครับมันไม่ใช่ดาบเป็นร่ม
มันเป็นล่ม เอ้า
ก็แซว
ถือมาทำไม
แล้วถือว่าทำไม คือไอ้ที่แบบว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่เรารู้สึกตั้งคำถามในใจอ่ะ แกก็ตอบให้ในนั้นเลย
เออมันตรงใจเราเว้ยเราถามเรามีคำถามในหัวว่าตัวละครนี้ทำแบบนี้ทำไมตัวละครในหนังแม่งพูดเฉยเลยเอ้ามันพูดแบบที่เราคิด
แกก็เฉลยเลย เออ มันก็พูดเฉยเลย ก็มึงทำอย่างนี้ทำไมเออมันก็ตอบออกมาให้เฉยให้ตรงๆเลยอ่ะมันไม่ต้องมีอะไรแบบมันไม่ซับซ้อนนะเนื้อเรื่องมันไม่ซับซ้อนนะแต่ว่าเขาพยายามให้ใส่ปริศนาเข้าไปว่าเอ้ยทำไมมันถึงต้องหมู่บ้านนี้ทำไมถึงต้องมีเหตุการณ์นี้ทำไมถึงต้องเป็นผีถึงมาทำไมถึงต้องมีหมอผีผมชอบตัวละครหมอผีทุกตัวเลย
เออ ไม่ซับซ้อน อืม เออ
เป็นการรวมหมอผี รวมหมอผี จ่าประพันธ์
จ่าประพันธ์พี่แฉะ
พี่แฉะ พี่แฉะมาเป็นหมอผี
อืม
มี พ่อที่เล่นเป็นตาลือชัย
อ่า
ตาลือชัยในธี่หยด
อ่า
ก็มาเป็นหมอผี
ทักษิณ
<laughs> ชื่อทักษิณ ชื่อทักษิณ
ชื่อทักษิณ
กับที่พี่แฉะชื่ออะไรนะบุไออะไรนะ
ไอเสียงเสียงเหลียงเหลียงอะไรอะไรซูริไอ
ไม่ใช่ว่าชื่ออะไรวะฮุนเซียง
ฮุนฮุน
ฮุนเซียงฮุนเซียง
เออฮุนเซียงหมอผีฮุนเซียง
ฮุนเซียง <laughs> หมอผีฮุนเซียง บอกว่าชื่ออ่ะแม่งเพิ่งตั้งประมาณ3 เดือน4 เดือนก่อน <laughs> เพราะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นมา3-4 เดือนก่อน
แม่งโคตรอิงเลยอ่ะ
แล้วเชื่อไหมตัวละครที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยว่าจะเป็นพี่แจ๊ดใช่ไหมมีไอ้นิกมีนิกกี้มีนิกกี้ณฉัตรมีพี่หน่วงมี
เออ อืม
ทนายแก้วมี
ทนายแก้ว
พี่แชะใช่ไหมมีใครอีกวะ พี่ปูยาสกะพี่ปูยาสกะ
พี่ปู พี่ปูยะ พี่ปูแกก็มาเล่น
แกก็มาเล่นกับเขาด้วย
ตัวละครที่ก็คือเป็นแกอะ
แกก็มาเล่นกับเขาด้วยเป็นผีเป็นไปดูแล้วกันไม่บอกอ่ะ ไม่บอกอ่ะมีน้องลิลลี่เหงียน
ลิลลี่เหงียน
ลิลลี่เหงียนแต่ทุกตัวละครที่ว่ามาทั้งหมดนะ แม่งสู้พี่ป๋องไม่ได้สักคน
เออพี่ป๋องโคตร MVP
พี่ป๋องเรื่องนี้ MVP ออกมากี่ทีคือแม่งฮา
เป็นตลกเจ็บตัวที่มันดูตลกจริงๆอ่ะเออ
ใช่ แล้วคนที่ เล่นกับแกคือพี่หนุ่มไงแกเป็นเพื่อนกันแล้วแกเล่นแบบเคมีมันเข้า
เออ เล่นเคมีแบบธรรมชาติก็คือแบบมันแกล้งกันหยอกกันก็คือแบบนั้นเลย
ใช่ใช่คือเราเห็นแกว่าแกแกล้งกันยังไงอ่ะแล้วแกพูดแกคุยแกด่ากันยังไงอ่ะ
เออ
มันอยู่ในหนัง
ใช่
แล้วเคมีมันลงตัว
แล้วมันพูดเหมือนเอาความเป็นจริงมาพูดในหนังอ่ะ
มันลงตัวมาก เออ
เออแล้วมันทำให้คนดูแบบ <laughs> เอ้ยเหี้ยมันเซลกันจริงนี่หว่า
เออแซว แต่จะว่าอีตอนท้ายอ่ะ <laughs> หากากเลย ขำแล้วขำกาก
กูตายแล้วกูตายแล้วมึงจะไม่คิดว่าจะพูดแบบนี้
ไปดูไปดูไปดูคือมันเนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากหรอกเอาจริงๆเนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากหรอกแค่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยอยากจะแนะนำอยากจะรีวิวว่ามันคือหนังถ้าถามว่าหนังในกระแสนอกหรือนอกกระแสต้องเป็นหนังในกระแส
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าอาจจะอยู่นอกสายตาของสายดูหนังหลายๆคน
อ่าใช
ใคร่ที่แบบดูหนังอยากจะดูหนังแบบเสพเนื้อเรื่องเสพอะไรพวกเนี้ย ตัดเลี่ยนได้ดีนะ
มันเป็นเหมือนหนังที่คุณคิดว่า
เออ
คืออยากจะสบายสบายถอดสมองดูแล้วมันดันดูโอเคอ่ะ
เออ เออ
อันเนี้ยแนะนำมันเป็นเรื่องที่ควรแนะนำนะเอานี้ผมไม่ได้เขาไม่ได้จ้างผมมาอวยอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังไงซึ่งเราไปดูในฐานะที่เป็นคนดูคนหนึ่ง
เออ เออ อืม
แล้วหลังๆเนี่ยความสบายใจคือดูหนังแบบไม่คิดอะไรมาก
ใช่
แค่ดูตามเนื้อเรื่องไปเอาดูไปดูมาเอ้าทำไมมันลงตัววะ
เอาขำเอาฮา
เอาแล้วมันฮา
คืออะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะคือทุกอย่างอ่ะมันดู real มันคือหนังที่มีความ
เรียว
real ความสมจริงอยู่ในนั้น
เออ
<laughs> ทั้งที่มันเป็นมีความแฟนตาซีมากๆนะแต่บทพูดหลายๆอย่างทุกๆอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นจากการ
จริงจริง
improvise ของตัวละครที่มันเกิดขึ้นนะก็เลยดูแบบว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ แล้วมันดูเข้าถึงคนทั่วไปได้
เออ
และอีกอันหนึงนอกจากชมคุณพจน์งานอานนท์แล้วก็ทีมงานนะ
เออ
ทีม makeup แต่งผีได้น่ากลัวอยู่นะ
อ่า
แล้วหลอนนะ
ใช่ใช่ใช่ การแต่งผีแต่ละตัวที่มีการดีไซน์ออกมาหูน่ากลัวมากแม้แต่อีผีที่แบบอีผีเปรตอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยน่ากลัวแล้วก็
เออ
อีฉากหนังที่อยู่ในเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นธี่หยดไม่ว่า
ผีมาหมด
ในธี่หยดใช่ไหมมีในที่หยดภาคสองไอ้ป่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็โผล่มามีเจอสงเจอเสืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เสือสมิงก็มา
เสือสมิงก็มา
ในธี่หยดมีตัวเดียวใช่ไหม อันนี้มาเลยมากกว่าหนึ่ง
เออ นิ่งมาเต็มที่เลยเจอพี่ยันเจอพี่ยันจัดการ
ฉากนี้โคตรดี
พี่ยันโคตร MVP ฉากสู้เสือสมิงพี่ยันต้อง MVP มาก แล้วก็มี
ไอ้เกตช่วยด้วย
ไอ
ไอ้เกตไอ้เกตหลังๆไอ้เกตไอ้เกตกูจัดการเองไม่ต้องช่วย โคตรฮาเลย
แล้วก็มีเหมือนในไอเนี้ยไอ ท่าแร่ไหม
เออ
บ้านในท่าแร่อย่างเงี้ย
เออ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 ไล่ผีไล่ผี
ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาว่าผีมันเป็นอะไรยังไงขึ้นมาคือเราอาจจะไม่ได้เห็นหรอกว่าผีมันมีที่มาที่ไปยังไงมันมีเป้าหมายอะไรยังไงแต่ว่าเรารู้ว่าใครเป็นคนบงการมันอยู่
ใช่ใช่
แล้วเขาจะสู้อะไรยังไงเนี่ยไปดูเอา ไปดูเอาจริงๆ
เออ
เล่าเยอะจริงๆในตัวอย่างก็ถือว่า spoil เยอะ
อ่าอ่าใช่ใช่
spoil เยอะแต่ถ้าถามว่าในตัวอย่างมีมุกตลกแค่นั้นไหมไม่
มันมีมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้นเยอะมีมากกว่านั้นเยอะ
มันมีมากกว่านั้น
เอาง่ายๆนะในตัวอย่างอ่ะเห็นพี่ป๋องออกมาฉากเดียวใช่ไหม
เออ
แต่จริงๆแล้วพี่ป๋องออกมาเยอะมากแล้วทุกครั้งที่ป๋องออกมาแม่งฮาชิบหาย
เยอะ ฮา
มันโคตรฮา
เราเบื้องหลังแม่งฮากว่านี้อีกเบื้องหลังแบบเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยแม่งอื้อหือ
โคตรฮาโคตรได้โคตรได้เป็นหนึ่ง
เออมันเป็นหนังย่อยง่ายเรื่องหนึ่งที่คุณ
เป็นหนึ่งในหนังที่ดูแล้วแบบโอ้คุณไม่ต้องคิดอะไรเอาสมองที่คุณมีอ่ะเหมือนเวลาคุณดูรายการที่คุณต้องถอดสมองดูอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่ แนะนำเลย
คุณก็ถอดสมองดูเลยคุณก็พาใครสักคนไปเดทก็ได้
เออ
แล้วคุณบอกเฮ้ยดูเรื่องอะไรดีในสัปดาห์นี้สมมติมีนี่อุ้ยเรื่องนี้ดูท่าทางเครียดจังเลย
เออดูท่าทางเครียดจังเลยถ้าผู้หญิงบอกว่าน่ากลัวนะ
ดูแบบเอ้ย
มันไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัว อยากแนะนำเลยเรื่องนี้ถ้าใครบอกว่ากลัวผีนู่นนี่นั่นบอกไม่น่ากลัวบอกไปเลยไม่น่ากลัวทุกคนบอกมาแล้วว่าไม่น่ากลัวบอกชื่อผมก็ได้พี่ศิวาพี่อุ้งบอกไม่น่ากลัว
ตลกด้วย ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว ใช่
เออไม่น่ากลัวแต่ว่า
แต่ตลก
เขาแต่งน่ากลัวนะชุดคอสตูมมันน่ากลัวแต่เนื้อเรื่องอ่ะแต่เนื้อเรื่องที่ออกมาการตุ้งแช่มันไม่น่ากลัวเขาถามว่าคุณเหมาะการพาสาวๆไปเดทไหมเหมาะเพราะว่าถ้าสมมติสาวคุณเป็นคนขี้กลัวผีมากคุณได้แบบมีเขา
เออ makeup ผีอันนี้น่ากลัว เออ ไปดูเถอะ
มากอดคุณได้ไงเออคุณสามารถแตะอ่างเขาได้เต็มที่เลยเออแต่ว่าตัวหนังอ่ะ แม่งชิล
ชิว
เฮ้ยชิลสบายดูไม่ต้องคิดอะไรเลยคุณมาถึงคุณเข้าโรงปุ๊บคุณเอาสมองคุณอะวางลงเลยนะวางทิ้งลงพื้นเลย
ใช่ มันเป็นหนังที่ไปตามหาคนน่ะแล้วก็แค่นั้นน่ะ
เออ มันแค่
แต่มันมีอะไรดีเทลอ่ะ
ก็เหมือนเรื่องเล่าอะฮะเหมือนวลีที่เขามาโคกะโหลกอะ
เออ อืม
วัยรุ่นแม่งไปโคกะโหลกกันอะ
เออ
แล้วก็หายตัวไปในบ้านร้างอะเขาก็เลยมาตามหาวัยรุ่นแค่นั้นเอง
เออ แค่นั้น แค่นั้น
แค่นั้นเอง
แล้วถ้าเกิดว่าชีวิตของคุณอ่ะทำงานทุกวันแล้วมันดูเครียดอ่ะแล้วคุณอยากจะไปผ่อนคลายอ่ะคุณเสียตังค์ซื้อหนังเรื่องเนี้ยซื้อตั๋วหนังเรื่องเนี้ย
เออ เออ
ผมบอกเลยออกจากโรงมาเอ้ามันเกินคาดจริงๆมันผ่อนคลายมาก
สนุก สนุก
คุณไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องไปซีเรียสว่าเรื่องมันต้องดีมันต้องแบบเข้มข้นมันต้องหักมุมสบายๆครับ
เออ เออ
มันเป็นการพักผ่อนของคุณมันเป็นความบันเทิงของคุณพอผมไปดูเสร็จปุ๊บเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกจากโรงมาขอสัมภาษณ์อ่ะเฮ้ยมันเหลี่ยมมันดี
ดี ดี ผมชอบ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 
พี่ป๋อง MVP เสมอ
ผมชอบผมชอบผมชอบผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยเนี่ยมันเป็นลายเซ็นพี่พจน์อานนท์แหละเราเห็นแล้วว่ามันคือลายเซ็นพี่พจน์อานนท์แล้วก็เห็นแล้วว่าวิธีการเล่าเรื่องของแกไอ้แบบเนี้ยมันทำให้คนดูสนุกได้
อืม
แค่นั้นพอ
แค่นั้นพอ
แค่นั้นพอไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับหมู่บ้านโคกะโหลกจากวลีเดียวแค่นั้นอ่ะ
อืม
ไอ้คำว่าโคกะโหลกวลีเดียวอ่ะทำเป็นหนังได้ขนาดเนี้ย
เป็นเรื่องเป็นราว
อัจฉริยะแล้ว
จริงไปดูเหอะ
แล้วที่เหลือคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
อ่า
นะครับแนะนำเรื่องนี้หมู่บ้านโคกะโหลก
ใช่ครับ
นะครับ
6พฤศจิกา
นะ ใช่ เราฝากไว้ด้วยนะครับกับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช่ครับ
กดคอมเมนต์ด้วยนะดูแล้วรู้สึกไงคอมเมนต์ได้เลย
เออเออแชร์กันแชร์กันแชร์กันยังไม่ดูหรือดูแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกัน
คอมเมนต์เลยนะ ใช่ใช่ดูแล้วชอบตัวละครไหนอะไรยังไงก็ดูได้เลยอยากเห็นว่า
อ่า ใช่
บางคนบอกว่าอยากเห็นความแอคชั่นอยากเห็นแบบพี่แจ๊ดด่าผีพี่แจ๊ดแอคชั่นกับผี
อืม
อะไรที่คุณคาดหวังว่าจะเห็นพี่แจ๊ดทำอะไรอ่ะคุณได้เห็นแน่นอน
ยิ่งกว่าด่าด่าทั้งเรื่อง
ยิ่งกว่าด่ายิ่งกว่าด่าเลยนะฮะเจออยากเห็นพี่หนุ่มด่าพี่ป๋องคุณก็ได้เห็น คุณก็ได้เห็นพี่หนุ่มด่าพี่ป๋องอยากเห็นพี่หนุ่มตบพี่ป๋องก็ได้เห็นอยากเห็นพี่ป๋องโดนแกล้งได้เห็นอยากเห็นพี่ป๋องแสดงอะไรกูก็ได้เห็นอยากเห็นทนายแก้วแสดงยังไงไปดู
แกล้งกันด้วย จริง ใช่
มีแล้วมีคนอื่นอีกมีหมอปลาอย่างเงี้ยหมอปลาโผล่มา
หมอปลาก็เล่นนะ
หมอปลาโผล่มามีทนายไพศาลก็มา
อืมอืมอืม
มีใครอีกวะ มีหมอปลามีทนายไพศาลอีกกันจอมพลัง <laughs> ไปดูบอกได้แค่นี้บอกได้แค่นี้ต้องดู
ต้องดู
นะครับกับหมู่บ้านโคกะโหลกครับ